ก็จะให้กินเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นนะครับ ให้กินช่วงเช้า เพื่อนๆสอบถามมาหลายคนมากนะครับว่าให้ไก่กินแล้วจะไม่เมาเหรอ ไม่เมานะครับ ไม่เมา ให้กินเฉพาะสามซีซีเท่านั้นนะครับสามซีซีเท่านั้น นะครับ ยาโดบตาเสือสิบเอ็ดตัวนะครับนะ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หลายคนนะครับ สอบถามเข้ามาว่า ให้กินยาโดบนะครับ เป็นยาโดบเสือสิบเอ็ดตัวนะครับ ใส่บอระเพ็ดด้วยนะครับ ว่าให้กิน เหล้ายาดองเข้าไป ไก่จะไม่เมาเหรอนะครับ ผมจะบอกเพื่อนๆเลยว่า เรา ให้กินแค่สามซีซีนะครับสามซีซีก็ประมาณครึ่งฝากว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่เมานะครับ ยาดองนะครับตาเสือสิบเอ็ดตัว เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ ใส่บอระเพ็ดเข้าไปด้วยนะครับ เวลาเราให้ ไก่กินนะครับเราก็จะให้เสือสิบเอ็ดตัวหนึ่งชิ้นนะ หนึ่งชิ้นก็ชิ้นจะเป็นประมาณข้อข้อนิ้วมือนิ้วก้อยเท่านั้นนะครับนะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเวลาเอาให้กินมันก็พอดีคำนะครับ แล้วตามด้วยบอระเพ็ด หนึ่งข้อนิ้วมือนะครับนะ ก่อนที่เราจะเอา มาดองนั้นนะครับเราเอาบอระเพ็ด นะครับเราเอาบอระเพ็ดไปตากแดดให้มันแห้งสักหน่อย นะครับที่ว่ามันจะไม่มียางนะครับ แล้วเอามาดอง เหล้า เสือสิบเอ็ดตัวรวมกันนะครับ ก็ดองไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหรือเจ็ดวันนะครับ เราก็เอามาให้ไก่กินได้เลยนะครับ กินเฉพาะช่วงเช้านะครับกินเฉพาะช่วงเช้า ก็รู้ๆนะครับว่า เสือสิบเอ็ดตัวนะครับมันเป็นยาบำรุงนะครับ แล้วบอระเพ็ดนะครับมันเป็นยาร้อยแปดนะฮะ แก้ได้นะครับ เป็นสรรพคุณที่ดีนะครับ คือบอระเพ็ดเนี่ยปกติแล้วนะครับเราก็จะหั่นเป็นท่อนๆคืบคืบหนึ่งเนี่ย นะครับเราจะเอาไปไว้ ในกลวยน้ำ นะครับในกลวยกลวยน้ำในซุ้มนะครับ นะหรือในสุ่มนะ ก็จะให้ กินน้ำบอระเพ็ด ไปด้วยนะครับมันก็ทำให้สุขภาพ แข็งแรง นะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะครับบอระเพ็ดนี่เป็นสรรพคุณที่ดีนะครับกินมากก็ไม่ดี นะฮะกินมากก็ไม่ดี นะครับบอระเพ็ด เนี่ยกินพอสมควรนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราให้กินช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก็จะมี เสือสิบเอ็ดตัวนะฮะเสือสิบเอ็ดตัวหนึ่งข้อนิ้วมือนะครับ แล้วก็บอระบอระเพ็ดหนึ่งข้อนิ้วมือนะครับนะ แล้วก็น้ำ นะครับน้ำน้ำน้ำเหล้าของเรานะครับดึงขึ้นมาสามซีซี นะครับนะ ก็จะทำให้ ร่างกายนะครับร่างกาย แข็งแรงนะครับ หน้าซีดนะครับหน้าซีดพวกนี้ กำลังน้อยพวกนี้ให้กินได้เลยนะครับ ก็จะมี น้ำตาลปี๊บก็ดีนะน้ำตาลปี๊บก็ดี นะครับ พวกหน้าซีดพวกนี้นะครับนะแต่ส่วนมากแล้วผมจะใช้ยาดองเหล้านะครับตาเสือสิบเอ็ดตัวใส่เสือสิบเอ็ดตัวเข้าไป นะครับแล้วก็พวกบอระเพ็ดนี่เราก็ใส่เข้าไป นะเราก็จะให้กิน ทุกเช้าทุกเช้า นะครับ แล้วก็ในในสุ่มนะครับเราก็ หั่นสัก คืบหนึ่งนะครับเอาไปไว้ในกลวยน้ำนะครับนะ นะก็จะทำให้สุขภาพร่างกายนี่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นะทำให้แข็งแรงนะครับ พวกหน้าซีดพวกนี้ก็จะกลับ คืนมานะครับนะ ก็ มาบอก เอฟ ซี นะครับหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า กินแล้วไก่จะไม่เมาเหรอนะครับไม่เมานะฮะไม่เมา นะครับ สามซีซีนะฮะสามซีซีก็แค่ฝากระทิงแดงกว่าๆนิดๆนะครับนะ เรา จะไม่ผสมเหล้าก็ได้นะครับเราจะไม่ผสมเหล้าก็ได้ เราจะผสม เครื่องดื่มนะนะครับเครื่องดื่มตาพญานาคก็ได้นะครับนะเครื่องดื่มตาพญานาคอันนั้นเอาเราเราเอามาดองก็ได้ นะครับ จะเป็นเหล้าก็ได้จะเป็นเครื่องดื่มตาพญานาคก็ได้นะครับนะ แต่ อ่าก็ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับได้ทั้งสองอย่าง นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับนะก็เอามา บอกเพื่อนๆกันนะครับบอกเพื่อนๆบอก เอฟ ซี ที่ยังข้องใจว่า กิน เหล้าเข้าไปไก่จะไม่เมาหรือนะครับนะ ก็ไม่เมาละนะครับไม่เมา สามซีซีนะครับแค่ สามซีซี นะครับให้กินทุกเช้าทุกทุกเช้านะครับ ก็กินไปเรื่อยๆนะครับกินไปเรื่อยๆก็จะเห็นผลดีนะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ นะครับถ้าชอบ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมี อะไรดีๆมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ